อ๋อค่ะ
เกี่ยวกับหนังสือเวียนกล่องอะไรประมาณพี่ก็เลยมีแนวทางว่า ทำอย่างไรจากมุมหนังสือเล็ก ให้ขยายเปิดโอกาสให้ไม่เฉพาะเด็กในศูนย์เป็นเด็กของหมู่บ้านเด็กของตำบลและเพื่อนเครือข่ายของพี่
อืม
สามารถมาใช้ร่วมกับพี่ได้
อ
พี่ก็เลยืเกิดขึ้นว่าพี่ต้องทำเป็นห้องสมุด
ม อื
ของศูนย์เด็กและของเป็นของตำบลแล้วก็เป็นของส่วนรวมใครมาเอาก็ได้
ม อ๋อแล้วมีระบบยืมคืนชัดเจนหรือว่าหยิบไปได้เลย
ค่ะชัด ไม่ไม่ไม่พี่มาตั้งกฎกติกาว่าถ้าเป็นหนังสือนวนิยายแบบนี้ค่ะสำหรับผู้ปกครองยืมไปอ่านที่บ้านคุณต้องเสียให้พี่เล่มละหนึ่งบาทเพื่อว่าจะเป็นทุนต่อยอดซื้อหนังสือให้กับเด็ก
อ๋อ อ๋อ
มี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 ออมสินอยู่
กระปุกออม
ค่ะ
มีกระปุกออมสิน
อ่าน
กระปุกออมสินหยอดเองเลย
ให้เขาหยอดเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าของของหนังสือนิทานแบบนี้ของเด็กสามารถที่ว่าพี่ทำโครงการขึ้นมาอบตว่ายืมหนังสือให้ลูกน้อยอ่านฟังที่บ้าน สานสัมพันธ์ รักกับครอบครัว
อื
ต่อต่อยอดมาจากศูนย์เด็กเล็กเพราะว่าบางครอบครัวเขาก็ไม่ได้ต่อยอดเนาะเพราะว่ากลับจากศูนย์แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ไม่มีเวลา
ม อืม
พี่ก็เลยมีเมื่อก่อนมันมีโครงการเยี่ยมบ้านภูมิใจที่สุดก็คือเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองไง ของลูกเขาพูดเก่งจากไม่กล้าหาญก็กล้าหาญกล้าแสดงออกเมื่อก่อนมาอยู่ไปนั่ง
ว่ายังไงบ้าง เออ
แต่ตอนนี้เพราะว่าคุณครูบอกเล่านิทานนะคะคือทุกคนก็แสดงความอยากอยากเป็นผู้นำไง
เออ อืม
เด็กได้ผู้นำเยอะมากผู้ปกครองก็มายืมหนังสือไปให้อ่านที่บ้าน คือเด็กภาษามันจะชัดจะแน่น
อืม